หลวงปู่สวงท่านเป็นพระที่มักน้อย สันโดษ สมถะมีอุเบกขาสูงสุดตลอดระยะเวลาหลวงปู่สวงจะจำวัดณสำนักสงฆ์แห่งหมู่บ้านไพรบึงน้อย หรือวัดไพรพัฒนาในปัจจุบัน และอยู่ตามกระท่อมนาเล็กๆ มีกระดานไม้ปูแค่พอนอนได้ ทุกแห่งที่หลวงปู่จำวัดจะมีเสาไม้ปักสูงอยู่ มีเชือกขาว ซึ่งระหว่างกระท่อม เสาไม้หรือต้นไม้ข้างเคียง จะมีว่าวขนาดใหญ่ที่บุด้วยจีวร หรือกระดาษแขวนไว้เป็นสัญลักษณ์ที่ขาดไม่ได้คือจะต้องให้ลูกศิษย์ก่อกองไฟไว้เสมอ บางครั้งลูกศิษย์เอาของถวายท่านก็จะโยนเข้ากองไฟ ฉะนั้นถ้าเห็นว่ากระท่อมใดมีสิ่งของดังกล่าว ก็หมายถึงว่าเป็นที่ที่หลวงปู่เคยจำวัดหรือเคยอยู่มาก่อน ชาวบ้านแห่งดินแดนอีสานใต้ยกย่องท่านว่าเป็นผู้วิเศษแห่งภูตะแบง บางก็เรียกขานท่านว่าเทวดาเล่นดิน หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน นามของท่านแฝงปริศนาธรรม เพราะดินก็คือหนึ่งในกองกสิณขนาดเดียวกัน เมื่อใครถวายอะไรมาให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทอง ก็จะโยนเข้ากองไฟจนหมดสิ้น ซึ่งไฟหรืออัคคีธาตุก็เป็นอีกหนึ่งกองกสิณที่พระอริยสงฆ์สายเหนือโลกใช้ฝึกจิตไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น เรื่องราวของหลวงปู่สวงเต็มไปด้วยเรื่องราวหลากฤทธิพิสดาร มีอภินิหารต่างเล่าขานกันมาจากปากต่อปาก สื่อสิ่งพิมพ์ตีแผ่เรื่องราวของหลวงปู่สวงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และเป็นที่กล่าวขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ จากเรื่องเล่าประวัติหลวงปู่สวงข้างต้นนั้น จึงเห็นได้ว่าหลวงปู่สวงมีปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพศรัทธาของบุคคลทั้งหลาย ซึ่งชาวพุทธส่วนมากก็จะมีความนิยมศึกษาประวัติเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาอย่างเช่น กรณีหลวงปู่สวงนี้ และนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อการกราบไหว้ขอพร เพราะเชื่อว่าท่านสามารถดลบันดาลความปรารถนาของตนให้สำเร็จได้ทุกประการ สาธุ หากชอบใช่คลิปนี้กดถูกใจกดติดตามช่องด้วยครับ และฝากกดติดตามทาง YouTube ด้วยครับ ขอบคุณครับ